สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับพบปะกับนนท์ชานนท์ละเพิด Official ครับวันนี้มาแล้วพี่น้องมาดมแล้วครับตอนนี้นะครับช่วงบ่ายๆนะครับ แมวล่านะพี่น้องมารายการแมวล่านะครับตอนนี้เอ่อก็อยู่ที่บ้านใหญ่นะครับที่บ้านใหญ่ แมวล่าก็ที่เดิมที่เดิมพี่เขมมาเดียบนี่พี่เขมกมลชัยพี่เขมมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีช่องพระเอก
นนท์ชานนท์ครับ
นนท์ยังอ่ะ
นนท์ชานนท์ครับผม
นนท์ชานนท์
ครับผมวันนี้เหมือนเดิมเราครับเหมือนเดิมคือเก่ามาแล้วแมวละ
ครับ
นะครับตอนนี้รถทีมงานก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับรอแต่ศิลปินเท่าครับ
กำลังตั้ง
กำลังตั้งโอ้โหอุปกรณ์กำลังตั้งครับตอนนี้
ตั้งอุปกรณ์
นี่ตั้งระบบ
แม็กกี้มาไปบุ๊
อาจารย์แม็กกี้ตอนนี้กำลังเดินทางครับพี่น้องครับ
ตัวแล้วไปใส่พี่ตัว
ไอ้ต้นแล้วกลับบ้านไปแล้วไปเอาชุดแล้ววะนี่ครับทีมงานอาจารย์กำลังตั้งสวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับผมนี่กำลังติดตั้งครับพี่น้องสวัสดีครับนี่อดใจรอครับผมนี่ครับทีมงานแมวล่าแต่ว่าหลังบ้านเราหลังบ้านใหญ่เรามีอะไรเกิดขึ้นไหมมักแตะกระเป๋าแดงอันนี้เลย สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับครับครับ
ที่ไปไหนมาก็เพิ่งเจอ
ดีเลยเนาะเป็นเรียนจ้า
พอดีเราเปล่ายาเบาหวานมาครับ
นี่อย่างน้องมาที่นี่
เอายาเบาหวาน
ยาเบาหวานเนี่ยครับ
ว่า
ว้าพี่เข็มมาแล้ว
ก็สิกินข้าวสักตัวมาหาข่อย
สวัสดีพี่เข็มด้วยนะครั
หาสอสอไปกินตะเขา
เพราะว่ามานี่บ่เคยอันนี้ได้มีแต่อิ่มเต็ม
ครับนี่แต่
ๆเพื่อนหูว่ามักกินบักอื้อเพิ่นกับปานบักอื้อต้มสู้
นี่
สวัสดีซอด้วยนะครับอันนี้อันนี้ทำอะไรพัดมือไปถ่ายพี่เข็มเลยนะ
แมนแล้วปวดมือเดียวหันหลังหลังจากนั้นมากกูมือเลย เอามากินบานบักอื้อเนาะบานบักอื้อ
พี่พี่แบบว่าแกงมืออื้อเมื่อนั้นคือมีปัญหาว่า
ไปหยังพี่พีทไปไหนนี่
กับน้ำตาลเออแต่อันเนี้ยอันนี้เชื่อม
พี่พีทไปกัน
ครับบรรยากาศหลังเอ่อหลังบ้านใหญ่ครับ
ก็จะเห็นมาเศร้า
รอทีมงานแมวล่า
คือไหนมาหาสอ
แต่ที่บ้านอ่ะที่บ้านโอ้ยแต่
เพิ่นจะมากินข้าวน้ำหรือเพิ่นสิมีอย่างน้ำเฮา
เมื่อนั้นตามหาซอตามหาพ่อ
เนี่ยก็คือว่าเอาไป
มื่อนี้พอแล้ว
ไปหั่นนะหั่นชิ้นน่ะเอาไปกินแล้ว
ซอไปทิ้งแล้ว
บ่อ่านข้างในแล้ว ปวด
ผู้ใดมักก็คือใส่ผู้ใดบ่มักก็คือ
แหมพอพี่เขมแล้วครับนี่
ครับผม
เข้าใจแล้วเชื่อมเหมือนเชื่อม
มาเข้ารายการ
ภาคกลางก็จะเป็นมัน
ลา
แล้วก็
เราคือคนจันทร์บ่มีแห้งแท้
โอ้ยมีแฮงไหนเขาแล้วลาบ่เลยจังซี่มีแฮงม่วนซื่นโฮสแตล คือเก่า
มันเทศ
คือเก่า
มันแก้วก็คือมันเทศ มันเทศ
มันคือช่วงเงียบๆแท้มื้อนี้ศิลปินไปไสเบิดเนาะ
จังยังเงียบคือจะแปลกๆนะ
แม่น
ปกติยามเช้านี่
แก้วภาคกลาง
แต่เช้ามานี่ผมสิได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ซุปเปอร์สตาร์ข้างหลังมันจ้ะ
ผู้ใด
ด้านหลังครับ
หลัง
โอ้
อย่าว่าเต่าแค้น
ตอนหน้าหนาว
<laughs> บ่ทันแล้วอยู่เตาเขียน
ผู้ชายเจ้าตัว
ไผ
ผู้ชายเจ้าตัวข้างหลัง
ผู้ใดเนาะใช่บ่ได้ อย่าไล่ติ
ผู้ชายน้อยเจ้า ผู้ชายยาวผู้ใดน้อยก็หมู่ซั่น
โอ้ไอ้เงาไอ้เงา
เต้ายาว
เต่ายาวเต่ายาวเต่าเต่าเต่าเอาเต่าเอาเต่าเอาเต่า อุ้ยแต่สวยๆ
แต่สดๆแล้ว
ลูกศิษย์ก็โจล้วน
เออบ่บ่มีแนวทายกับทายกันไปทายกันมาอย่างนั้น
ๆไทยให้อยู่มื้อเช้า
บ่
อืมไทยให้อยู่
เขาเขากำลังแลกเปลี่ยนสมาชิกกันอยู่
เมื่อกี้
อ๋อครับ
แยกแลกเปลี่ยนสมาชิกในในกลุ่ม แต่แต่ละคนก็จะซับไม่เหมือนกันไง คนซับอะเขาก็แลกเปลี่ยนกันอยู่
หมายถึง
แลกซับแลกติดตาม
แลกซับกันอยู่ก็ ออกช่องเราก็คนช่องเราดู ออกช่องนู้นก็คนดูเขาบ่นกันอยู่ ที่ว่าถ่ายกันเองถ่ายกันไปถ่ายกันมา แลกเปลี่ยนสมาชิกกันอยู่
สมพอยอดไลค์ของบ่ขึ้น
เป็นหยัง
บ่พี่เบิด
เบิ่งโจหนึ่งโจสองเบิด
ฮู้บ่เป็นหยังบ่ขึ้น เพราะพี่เขมบ่ทายบ่เทื่อ
ไอ้หยังบ่เห็นบ่อัน อิหยังกับพี่
เดี๋ยว
พี่อันนั้นเราโพสต์เมื่อคืน
ว่า
ตะลิตนทุยูทูบเบอร์แล้วว่า
อ่า
แค่ได้แต่ดินกับขี้ฟ้าว่าซั่นว่า แต่ทายซำนั้นข้อยก็ลงบ่ทันหมู่อยู่
นี่จักหน่อยนี่คนติดตามเดี๋ยวเบิ่งเด้อเขาสิมาคอมเมนต์นี่บอกให้พี่เขมกลับบ้าน
กลับไปหยังอีก
จากเลี้ยวสิมีคนหนึง
ผู้ใด เออเราก็บอกไปตามภาษาแล้วล่ะ
ปกติไปบ้านนี้เราดูแลดีอยู่นี่
ไผ
นั่นแหละ
ไปบ้านน่ะ
ไม่ปาน
เราก็อยู่ของเราเราก็อยู่ซื่อ
แล้วไปตามหาพี่เขมทุกช่อง
ตัวเดียนของเรา
อืม
อยู่ซื่อๆก็ใส่เฮาไปล้างถ้วยถ้วยก็บ่มีให้ล้าง
อืม
เราถูกทิ่มเบิด อืม ยังไม่ถูกทิ่ม
กรอบ
มีถ้วยซ้ำสิใส่แล้วโอ้ย
โอ้ยวันนั้น
หันกล้องหันกล้อง
โอ้ยบ่ได้
ใครพี่พีทบอกนั่งอยู่น่ะ
เจียนุ่น
อ๋อ คือนี่เพิ่นเศร้ากัน
โอ้ เตรียมเขา
เห็นซุปเปอร์สตาร์เมื่อกี้ไปเห็นอยู่ตรงไหน
ที่ใส่
ซุปเปอร์เมซอนบ่
มาจากร้อยเอ็ด
ไปเห็นหยังอยู่เมซอน
หัวยันไปสิไปกินกาแฟเอ้า เตียงนุ่น อี เอ ติ
แม่แม่แม่
เอ เอ
อะไรคือ
แปลว่านนท์ย่อมาจากนนท์
โอ้ยเนาะ
<laughs> เบอร์
นนตรงไหนวะปฏิ
เบอร์
นนตรงไหน
เบอร์ห้องเราไหม เอ เอย่อมาจากนนท์
อ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับพี่น้องอันนี้ไลฟ์สดติ
บอครับถ่ายคลิป
คลิปครับ
ลงคลิปติ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
จังหน่อยจังหน่อยเขารายการแมวลาพี่น้องมันกำลังติดตั้งติดอันเครื่องเสียงกันอยู่
เออ อืม
นะผู้ใดไปหาอาจารย์เมื่อกี้ครับ
จักเดียวไปหายังล่ะ
ฮะ
ไปรับยัง
ไปหายังล่ะ
บ่รู้แล้วอยู่ไส
อยู่เหมือนวันนั้นอีกนะ
แล้วอยู่ไส
ไม่รู้อยู่ร้อยเอ็ด
ปีนี้พี่เขมบทบาททั้งเวทีได้แสดงบ่ครับนี่
เก็บแล้วแต่สิไปแล้วแล้วแต่บอสว่า
ก็ว่างก็ไปจากรถแห่ก็ไป
อืม
ไปวง
ไปวงใหญ่
คือเอา
ไปสองวงเนี้ยบ่ไปวงเดียวเด้
<laughs> ไปทั้งสองวงเลย
แมนแมน
ไปสองวง บอสโจบอกแล้วว่า ไปได้ทั้งสองวง
ดีเลยเนาะ
ดีแล้วเป็นศิลปิน
ถือว่าเป็นมีความสามารถได้เป็นเป็นคนที่มีความสามารถ
แม่น
แม่นครับ
เป็นไรไม่ได้
มื้อนั้นตามหา
แบบไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะว่าเออผู้นั้นบ่มาข่อยต้องไปแทนมันนะคือคุณเป็นคนที่มีความสามารถมากจังซี่ไหม
อืม
สามารถดึงตัวไปใช้ก็ได้เหมือนจังซี่ไหม
ใช่
แม่น
เราก็อยากเป็นเราก็อยากเป็นคนแบบนั้นเด้เราก็อยากเป็นแบบนั้นเด้เราถือว่าแบบเก่งนะ
ถ้า ถ้า
ครับ
คนนี้ไม่มา
ถ้าเล่น
คนนี้ขึ้นแทนคนนี้ไม่มาคนนี้ขึ้นแทนบอกเลยว่าแบบอันเนี้ยมันคือมันเป็นโอกาสแล้วก็แบบ
เหมือนฟุตบอลนะครับเล่นได้ทุกตำแหน่งอ่ะ
แม่นบ่ต้องไป บ่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจเลย
จริงๆ เป็นศูนย์หน้าก็ได้จะไปเป็น
ว่าแบบเออเป็นหยัง คุณคือเป็นตัวแทนของผู้ใดจังซี่ไหม
เป็นแบ็คก็ได้
ฟรีสไตล์ได้เลย
ไม่ใช่คือ คือคุณมีความสามารถนะ
ใช่
คือแบบนี่ก็ยังแบบลำเพลินนะแบบอนาคตนะ ก็ไม่อยากให้นางเป็นนางเอกนะ คือจะให้นางเป็นตัว standby รอนี่นี่คิดไว้เด้
เอ้า สอสอสอนางเอกหรือพระเอกครับ
ใคร
ไม่อันนี้พระเอกหมาย
ลำเพิ่นลำเพิ่น
อ๋อครับ
ถึงว่า
มันหมายถึงลำเพิ่น
ลำเพลิน
น้องลำเพลิน
อ๋อลำเพลินอ๋อครับ
สิ่งที่คิดไว้อนาคตไง
ครับ
ใครใครขาดใครลาลำเพลินไปเล่นแทนหมดทุกทุกบทเนี่ยเออ
คือ ใช่คือจะให้นางแทนอะไรอย่างนี้ไง
ไปได้
นี่นี่สิ่งคือคิดจะไม่ให้นางเป็นนางเอก
จริง จริง
การเล่นแทนคือ
จะไม่ให้นาง
ๆจริงใช่
ยากครับ
เป็นนางเอกแบบ
การเล่นแทนคือยากกว่าเป็นตัวที่
จะบ่ได้แบบ
ใช่ใช่
ประจำ
บ่ได้ดันลูกแบบอู้
เพราะไม่ได้มีงานประจำ
ใช่ครับ
เธอต้องเป็นนางเอกเธอต้องอหย่างสิหมายถึงว่าถ้านางชอบ
แล้วก็ต้อง ต้องท่องได้ทุกบทก็คือเก่งมาก
สาย
ใช่
ศิลปินกับเรานะอันนี้เว้าเว้าไว้
ครับ
รอไว้ก่อนเนาะ
ใช่ใช่
เพลงก็ต้องร้องได้
คือคือพูดง่ายๆนะผมผมมองไปทางเรื่องของ
ได้ได้ คือ พอนี้ปุ๊บร้องแทนได้หมด
คนที่เล่นแทนนี่
ใช่ครับใช่ครับ
เล่นได้ทุกบทบาท
ผมว่ายากกว่าคน
มันมันยากกว่า
ถ
เพราะ
อันู
มัน
ก
ว่าคนคนนั้นที่เขา
นี้ดิ
ถูกคือว่าเล่นได้ทุกอย่างเล่นได้ทุกบทบาทเล่น
คัดให้ไปเล่นคือ มันเล่นบทนี้ได้
ใช่ครับ
ได้ทุก
อย่างเงี้ย
เสียงได้ทุกอันคือจังสิไหม
เนี่ย
ผู้นี้ขาดฉันก็สามารถแทนได้แต่ว่าเสียงฉันกับอย่างเงี้ยคือมีความสามารถนะแบบชื่นชมคนที่แบบ แทนน่ะ
เล่นได้ทุกตำแหน่ง
แทนได้ทุกคนน่ะ
เป็นยังไงสอส้มต้นหนาขนาดนี้
เราเราเว้าความเป็นจริงสู่ฟัง
เออ
อืม
เราบ่ได้ชม เราเว้าหมายถึงว่าเออมัน บ่ประมาณว่าบ่ให้น้อยเนื้อต่ำใจแต่ก็ไม่ไม่ไม่เคย
แม่น
เออข่อยน้อยไปแล้วอะดิ
บ่เคยน้อยใจ
เก็บ
แต่ว่าดีนะดีชอบ
ไม่เคยน้อยใจ
พระเอกเขมพระเอกวรชัยคือพระเอกรถแห่คือสามารถแบบ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้
ได้
ได้ทุกวงแล้วก็อันนี้
เอาไว้ส่ำนี้ครับขอบพระคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
ให้ไปอยู่ไหนมันก็แบบ มันก็สาวน้อย
ชวนไปใส่เราก็ไปเหมือดแหม